ฝากไว้ให้คิด บางท่านปฏิบัติธรรมมานาน ฝึกสวดมนต์ นั่งสมาธิช่วงก่อนนอน หรือตื่นนอนมาหลายปีแล้ว หรือไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมมาปีละสองครั้ง ครั้งละเจ็ดวันบ้าง สิบวันบ้าง แต่ไม่เห็นมีอานิสงส์อะไรปรากฏเอาเสียเลย นั่นเป็นเพราะว่าขาดความเพียรรู้อยู่เนืองๆนั่นเอง และมักมีข้ออ้างสุดฮิตว่าไม่มีเวลาว่าง เมื่อกำลังดำเนินชีวิตประจำวันอยู่ จึงขาดการรู้ไปอย่างน่าเสียดาย สำเร็จหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่ที่ความเพียร อุปนิสัยและบารมีธรรมของศิษย์เอง หากปฏิบัติแล้วไม่ได้ผล คือปฏิบัติแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เช่น ยังหลงชอบ หลงชัง ยังติดนิมิต ยังติดสุข ติดความสงบ ติดความว่าง ยังสงสัยในการปฏิบัติอยู่อย่างไม่เลิกลา ยังติดยึดในรูปแบบ หรือครูบาอาจารย์อยู่เหมือนเดิม ก็ควรเฉลียวใจ และแสวงหาวิธีการอันเหมาะสมกับตนเอง อาจเป็นเพราะอาจารย์และศิษย์ไม่เคยเกื้อกูลกันมาแต่อดีต หรืออุบายธรรมของอาจารย์ไม่เหมาะกับศิษย์ก็ได้ ไม่ควรยึดติดถือมั่นกับวิธีการ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์จนเกินไปนัก และหากสำนักไหนสอนการปฏิบัติที่ผิดเพี้ยนจากคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือสอนให้ยึดอารมณ์อื่น นอกจากกายใจแล้ว ผู้ปฏิบัติก็ควรระแวงไว้ก่อน ผู้เขียนมีความเห็นว่า ไม่มีวิธีการใดที่ใช้ได้กับทุกคน เพราะสร้างกรรมมาแตกต่างกัน จริตอุปนิสัยจึงต่างกันไปด้วย ถ้าท่านมีพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่แล้ว ก็ควรปรึกษาขอคำชี้แนะจากท่านอยู่เสมอเถิด อย่ามัวคาดเดา คิดหาคำตอบเอาเอง อาจหลงทางได้ง่าย การปฏิบัติธรรมก็จะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉะนั้น ไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหน ถือลัทธินิกายใด ทุกคนก็ล้วนแต่มีความทุกข์ทั้งสิ้น จึงควรรีบดับทุกข์ของตนเอง ด้วยการเจริญสติ วิธีใดวิธีหนึ่ง หรือวิธีการเจริญสติทั้งหกข้อ ดังที่กล่าวมาแล้วนี้เถิด ไม่เกินสามเดือน ท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ และรับรองตนเองได้ว่า ชีวิตที่มีความรู้ตื่นเบิกบาน นั้นเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องมีวัตถุอะไรมาเติมเต็มชีวิตก็ได้ เพราะชีวิตไม่สามารถเติมเต็มได้ด้วยวัตถุ แท้จริงแล้ว เพียงใจรู้เท่าทันทุกข์เท่านั้น สันติสุขก็จะเกิดขึ้นเอง และจะรู้ว่าความสุขอยู่ใกล้ตัว เกินกว่าที่คุณคิดไว้เสียอีก เพราะสุขง่ายๆแค่ปลายจมูกนี่เอง พระมหาวิเชียรชินวังโส วัดวังหิน ตำบลพลายชุมพล อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก